ครับวันนี้ก็จะพาทุกท่าน มาชมนาข้าวหอมมะลินะครับ ที่อำนาจเจริญนะครับ ซึ่งถือได้ว่าที่นี่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำของอำนาจเจริญเลยก็ว่าได้นะครับผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อของเราก็คือ ข้าวหอมมะลินะครับ เรามาดูบรรยากาศนาข้าวหอมมะลิกันนะครับ นะครับ ดูบรรยากาศนะครับ ข้าวเขียวเป็นบรรยากาศที่ดีมากนะครับ ชอบนะครับ นานๆได้กลับมาบ้านทีก็มาชมบรรยากาศนาข้าวนะครับ ทำให้เรารู้สึกชุ่มชื่นใจนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ลุยงานหนัก เรามีเวลาเรากลับมาเยี่ยมที่บ้านเนี่ย ก็จะได้สูดบรรยากาศโอโซนธรรมชาติอย่างเต็มที่เลยนะครับ เรามาชมบรรยากาศ พร้อมๆกันเลยนะครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับ ข้าวงามนะครับ น้ำเยอะปีนี้ งามมากนะครับ หวังว่าผลผลิตนะครับก็ จะงอกงามตามที่นาข้าวนะครับ ที่ออกผลิตผลมานะครับ บรรยากาศท้องทุ่งนาก็ เขียวขจีนะครับน่าชมนะครับ บรรยากาศที่ เราได้สูดโอโซนอย่างเต็มปอดนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ